สวัสดีครับ กลับมาเจอกันคณิตศาสตร์หมูหวาน by ครูน็อตครับ วันนี้เราจะมาดูกันในส่วนของผลรวมของมุมตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลม <laughs> จะมีหลายอันนิดนึงนะ อย่างแรกจะมีวงกลมเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะวาดสี่เหลี่ยมเข้าไปในวงกลม แล้วเราก็จะบอกว่าผลรวมของมุมตรงข้ามของไอ้สี่เหลี่ยมเนี้ยมันจะต้องรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ ความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปลุยกันเลยนะครับอ่ะมาเริ่มกันด้วยที่ต้นมาเริ่มต้นกันด้วยที่ทฤษฎีบทนะครับ เขาบอกว่าถ้ารูปสี่เหลี่ยมใดนะครับ อันนี้ไฮไลท์ก่อนเลยเป็นเงื่อนไขของเราครับ ถ้ารูปสี่เหลี่ยมใด ๆ เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มันแนบอยู่ข้างในวงกลม นี่เป็นเงื่อนไขเนาะ ผลลัพธ์นะครับที่มันจะออกมาคือผลบวกของขนาดของมุมตรงข้ามเนี่ยจะเท่ากับสองมุมฉากครับ เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าถ้าเรามีสี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างในวงกลม มุมตรงข้ามกันของสี่เหลี่ยมนั้นจะต้องรวมกันให้ได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วไปลุยกันเลยนะครับในข้อที่สองเราอยากจะรู้ว่าสิ่งที่เราพูดถึงเรื่องของทฤษฎีบทเมื่อสักครู่นี้มันเป็นจริงตามนั้นหรือเปล่านะครับ เราก็เลยมาเริ่มต้นนะครับลองพิสูจน์ทฤษฎีบทนะครับในข้อที่สองกันเขาบอกว่าจากรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี อ่ะโอเค ตรงนี้ครูขอแก้หน่อยนะครับ จากรูปเนี่ยต้องเป็นสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เพราะฉะนั้นขอตัดตัวแปรทิ้งนะครับ แล้วก็เขียนตัวแปรนะครับ เขียนเป็นตัวชื่อใหม่นะครับ เป็น A B C D นะครับ ซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมครับทุกคน เขาบอกว่าให้หาความสัมพันธ์ของมุมตรงข้าม เพราะฉะนั้นมุมที่ครูจะพอเห็นง่ายๆเลยคือตรงนี้ครับ ครูจะขอแทนให้ตรงนี้เป็น x นะครับ แล้วก็ขอแทนให้ตรงนี้เป็น y นะครับ อ่า โอเค แบบนี้ทุกคนก็จะพอเห็นได้แล้วว่า เดี๋ยวตัว x กับตัว y เนี่ยต้องรวมกันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ แน่นอน แต่มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า เราจะมาพิสูจน์กันครับ อ่า เริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้ เราขึ้นพูฟกันก่อนนะครับสิ่งที่เราต้องการจะกำหนดนะครับ ต้องการกำหนดให้เพื่อที่ให้เราเนี่ยสามารถไปพิสูจน์ถึงความสัมพันธ์ของมุมที่อยู่ตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมนั้นในวงกลมได้ เรากำหนดให้อย่างนี้ครับ ครูขอกำหนดให้มุมนะครับ ดี โอ บี อ่า โอเค เมื่อสักครู่ครูเติม O ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางเนาะ มุม ดี โอ บี ตรงนี้นะครับ ครูขอกำหนดให้มันเป็น สอง เอ ครับ อ่า โอเค มุม D โอ บี เนี่ย ครูกำหนดให้เป็น สอง เอ ทุกคนครับ ทุกคนเห็นอะไรเปล่าอย่างแรกครับที่พวกเราจะเห็นเลยคือ พวกเราจะสามารถบอกได้ครับว่า x เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สอง เอ หารด้วย สอง ใช่ไหมครับ อ้าว บางคนถามว่าคุณน้อยครับทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ เพราะอะไร เพราะว่ามันคือทฤษฎีบทอะไรครับ มุมที่จุดศูนย์กลางใช่ไหมครับ อ่า โอเคนะครับ ใครจำลำดับที่ของทฤษฎีบทได้ก็เขียนทฤษฎีบทตามนั้นไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครจำทฤษฎีบทไม่ได้เขียนตามครูได้เลยนะครับว่าทฤษฎีบทของมุมที่จุดศูนย์กลาง เขาบอกว่าไงครับ มุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็น สอง เท่าของมุมในส่วนโค้ง ทุกคนครับดูสังเกตไปพร้อมกับครูนะ ทุกคนเห็นว่า ดี โอ บี เป็นมุมที่จุดศูนย์กลาง รองรับด้วยส่วนโค้งอะไรครับ ดี ซี บี และก็ขณะเดียวกันครับ ทุกคนก็จะเห็นว่ามุม ดี เอ บี เป็นมุมในส่วนโค้งเช่นเดียวกันถูกปะแต่ก็รองรับด้วยส่วนโค้งอะไรครับ ดี ซี บี ด้วยเหมือนกัน แสดงว่าเราจะสามารถบอกได้ครับว่า x เนี่ยจะเป็นครึ่งหนึ่งของ สอง เอ ดังนั้นครูก็เลยเขียนว่า x เท่ากับ a ตรงนี้ทันไหมครับอ่าโอเค เนื่องจากอะไรครับ ครูเอาสองกับสองตัดกัน เราก็เลยจะได้ว่า x เท่ากับ a ในขณะเดียวกันครับทุกคน ถ้าเราบอกได้อย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บอะครับ เราก็เลยจะไปดูอีกข้างหนึ่งครับ นี่มุมกลับของ ดี โอ บี ครับทุกคน มุมกลับ ดี โอ บี เนี่ยจะมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ขอโทษครับ สามร้อยหกสิบ นะครับ เขาเป็นอะไรครับ มุมรอบจุดนะครับ ขอโทษนะครับ สามร้อยหกสิบ ลบกับเท่าไหร่ครับ ลบกับ สอง เอ นะครับ สามร้อยหกสิบ ลบกับ สอง เอ ซึ่งตัว y ก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับ เพราะ ดี โอ บี เป็นมุมที่จุดศูนย์กลาง รองรับด้วยส่วนโค้งอะไรครับ ดี เอ บี และเช่นเดียวกันครับ ดี ซี บี ก็เป็นมุมในส่วนโค้งครับ และรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันก็คือส่วนโค้ง ดี เอ บี ครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ ข้อที่สองครูจึงได้มาอย่างนี้ครับว่า y เดียวจะเท่ากับครึ่งหนึ่งของมุมที่จุดศูนย์กลางก็คือ สามร้อยหกสิบ ลบ สอง เอ แล้วก็หารด้วย สอง ครับทุกคนครับ ตอนนี้พอเราหารด้วยสองเนี่ย บางคนบอกว่าคุณน้อยครับ ผมขอเอาสองกับสองแบบนี้ตัดกันเลยได้ไหม ไม่ได้นะฮะ <laughs> อย่าทำอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่จะทำคือเราต้องเอาสองตัดทั้งหมดทุกตัวนะครับ ถือว่าเป็นการใช้สมบัติของการแจกแจงนะครับ ดังนั้นทุกคนจะเห็นว่า y เดียวนะครับ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ลบกับ หนึ่ง เอ ซึ่งนี่ก็มาจากเหตุผลทฤษฎีของมุมที่จุดศูนย์กลางเช่นเดียวกันนะครับอ่าโอเคนะครับ พอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ อย่างที่สามครับ ขั้นตอนที่สาม ครูจะนำ x กับ y มาบวกกันครับ อ้าว ทำไมครูถึงต้องเอา x กับ y มาบวกกันล่ะ ก็เพราะว่าเขาถามถึงความสัมพันธ์ของมุมที่อยู่ตรงข้าม แล้วเราก็รู้ทฤษฎีบทมาแล้วว่า ผลรวมของมุมตรงข้ามต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งจะจริงไหม เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ ตัว x เนี่ยมีค่าคือ a ถูกไหมครับ ส่วนตัว y มีค่าคือหนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ a ครับ อ่ะ ครูขอไฮไลท์ไว้นะครับ เพื่อให้เราเห็นได้ชัดนะครับ ตัว a มาจาก x นะครับ ส่วน หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ a มาจาก y ซึ่งถ้าเราเอา x กับ y บวกกัน มันก็คือผลรวมของมุมตรงข้ามของสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมถูกไหม แล้วเอา a ไปบวกกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ a ทุกคนเห็นอะไรครับ นี่ครับ a กับลบ a ตัดกันทิ้ง เหลืออะไรครับ x บวก y เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพอดี อ้าว แสดงว่าผลดังนั้นนะครับ ผลรวมของมุมตรงข้ามนะครับ ดังนั้นผลรวมของมุมตรงข้าม อ่า มุมตรงข้าม สี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมแนบในนะครับวงกลมนะจะมีจะมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ครับมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาพอดีเป๊ะเลยอ่าเป็นไงครับเมื่อเราบอกทฤษฎีบทมาแล้วเราก็สามารถพิสูจน์ทฤษฎีบทได้บางคนอาจจะสงสัยตั้งแต่ตรงข้างบนเลยครับว่าคุณน็อตครับแล้วถ้าผมกำหนดมุมของ ดี โอ บี เป็นตัวอื่นได้ไหมคำตอบคือได้นะครับเราจะกำหนดให้เป็นตัวอื่นก็ได้แต่เพื่อความง่ายและก็สะดวกที่สุดครูก็เลยบอกว่าขอให้มุม ดี โอ บี เนี้ยมีขนาดเป็น สอง เอ มันจะได้หาได้ง่ายบางคนบอกว่าคุณน็อตครับผมขอเปลี่ยนเป็น A ได้ไหมได้ครับแต่มันจะเป็นเศษส่วนไงนะครับหรือบางคนบอกว่าคุณน็อตครับผมเจ๋งกว่านั้นผมขอเป็น สาม เอ ได้ไหมครับได้เหมือนกันนะครับแต่มันจะเป็นเศษส่วนแล้วมันจะหารยากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูมอบมาให้เนี่ยครับก็คือสิ่งที่ง่ายที่สุดสำหรับพวกเราแล้วอ่ะโอเคเมื่อเรานะครับพิสูจน์ทฤษฎีบทแล้วแล้วเราก็รู้ทฤษฎีบทแล้วนะครับงานต่อไปเราต้องนำความรู้ของทฤษฎีบทนะครับเอามาหาคำตอบของโจทย์ที่มันเกี่ยวกับทฤษฎีบทนั้นให้ได้ครับและนี่คือเมนหลักสำคัญครับในวันนี้ข้อที่สามครับจากรูปโจทย์บอกว่าสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เป็นรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลม O ครับอ่าเขาบอกว่าวงกลม O แสดงว่าจุดศูนย์กลางต้องเป็นจุด O เก่งมากเราก็เติมพร้อมกันได้อย่างนี้เลยครับแล้วเขาก็บอกต่อว่าและ บี โอ ดี ครับจะมีขนาดเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบองศาโจทย์อยากให้เราหาอ่าอยากให้เราหาอะไรไฮไลท์ไว้ก่อนเลยโจทย์อยากให้เราหาว่าแล้ว ดี ซี อี เนี่ยมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นมุม ดี ซี อี ครูยังไม่รู้ครูขอติดไว้ก่อนเป็น x โอเคไหมแต่ทุกคนครับสังเกตอะไรไหมลูก บี อี เนี่ยเป็นเส้นตรงเนาะแสดงว่าถ้าเราได้มุมตรงนี้ออกมาเราก็เอาตรงนี้ครับไปหักจากหนึ่งร้อยแปดสิบก็จะได้ค่าเท่ากับ x ใช่ไม่ใช่อ่าเก่งมากนะครับแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้จริงนะครับครูก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวตรงนี้มันมีความสัมพันธ์กับตรงนี้อยู่นี่ว่านะครับเพราะฉะนั้นครูขอสั่งให้ตรงนี้เป็น y ไว้ก่อนโอเคไหมแล้วจากนั้นครูขอสั่งให้ตรงนี้เป็น z ไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเราหา z เจอนะเดี๋ยวเราจะบอกได้ว่า y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เพราะว่าอะไรครับ z กับ y รวมกันได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบแต่สังเกตอะไรไหมครับดูกันครับ z มันอยู่บนส่วนโค้ง บี ซี ดี และ O เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบก็อยู่บนส่วนโค้ง บี ซี ดี เช่นเดียวกันแสดงว่า z สามารถหาได้จากหนึ่งร้อยสี่สิบเพราะฉะนั้นเห็นแนวทางแล้วทุกคนเริ่มกันเลยนะครับในขั้นตอนที่หนึ่งครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มหา z กันก่อนนะครับ z เนี่ยจะมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบองศาหารด้วยสองครับเพราะอะไรครับเพราะว่าทฤษฎีบทในมุมในส่วนโค้งนะครับทฤษฎีของทฤษฎีบทของมุมในส่วนโค้งเราก็จะพบว่า z เนี่ยมีขนาดเท่ากับเจ็ดสิบองศาอ่าตรงนี้นะครับมีขนาดเท่ากับเจ็ดสิบองศาแล้วต่อไปขั้นตอนที่สองครับทำอะไรต่อ เรารู้ครับทุกคนว่า z เนี่ยนะครับถ้าเราเอา z นะบวกกับ y จะต้องเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาทฤษฎีบทอะไรครับทฤษฎีบทสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมอ่าสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมแล้วเราก็พบว่า z คือเจ็ดสิบองศาถูกไหมบวก y เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแสดงว่า y เดียวเท่ากับหนึ่งร้อยสิบองศาครับทุกคนและสุดท้ายครับสามนะครับเราก็จะบอกได้ว่าอะไรครับ y บวกกับ x เนาะนะครับอ่ะ y บวกกับ x จะต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเหมือนกันเพราะอะไรครับมุมตรงนะครับมุมตรงซึ่ง y คือหนึ่งร้อยสิบองศาบวกกับ x ไม่รู้เท่าไหร่แหละติดไว้ก่อนนะครับหา x มาโดยการย้ายหนึ่งร้อยสิบจากซ้ายไปขวา x เดียวตอบเท่ากับเจ็ดสิบองศานั่นเองครับทุกคนเสร็จเรียบร้อยตอบเจ็ดสิบเรียบร้อยครับข้อนี้นะครับเห็นไหมไม่ยากเลยนะครับวันนี้เราได้เรียนอะไรกันไปบ้างลองทบทวนกันหน่อยนะครับวันนี้เราได้เรียนในเรื่องของมุมที่มันอยู่ตรงข้ามนะครับของสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมว่ามีความสัมพันธ์คือรวมกันแล้วต้องเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาและเราก็รู้นะครับในวิธีการทำในเรื่องของโจทย์ที่มันเกี่ยวกับทฤษฎีบทของสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับฝากทบทวนด้วยนะนะครับใครยังไม่ได้ดู อี พี ไหนอย่าลืมกลับไปดู อี พี นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคุณน็อตด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันนะครับเจอกันในครั้งหน้า อี พี ถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ความสำเร็จย่อมเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสวัสดีครับ